เรียบร้อยครับ เมืองผมน่าจะติดบั๊กไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ดูชาวบ้านดิ ยืนนิ่งกันเลยฮะ ยืนนิ่งกันเป็นซอมบี้เลยอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันมีประกาศเหมือนกับลอร์ดไฮโบส่งจดหมายอะไรมาสักอย่างอะนะฮะ แล้วอยู่ดีชาวบ้านเราติดบั๊กหมดเลยดูดิ ยืนตัวแข็งหมดเลยอะ
Leather, perfect for boots, belts, and
เนี่ยฮะ อาหารมีนะ แต่แบบไม่แจกจ่ายกันนะงงมากดูสิ เห็นปะ เนื้อ50เนี่ยมีเยอะนะฮะ แต่ว่า 9% ทำไมเขาไม่ไปจับจ่ายใช้สอยกันนะ เขามายืนตัวแข็งกันทำไมเนี่ย โอ้ จบครับจบ เรียบร้อย เมืองผมติดบั๊กไปที่เรียบร้อย ตาย มายืนตัวแข็งกันทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเลย จบข่าว อย่าบอกนะต้องเล่นใหม่ ย้อนกลับไปยุคไหนเนี่ย แล้วเล่นมาไกลแล้วด้วยสิ ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ ลองเอาคนมายัดในนี้หน่อยไหม ไม่มีคนงาน เมืองนี้เป็นไงบ้าง โอ้ ของเต็ม อัป หน่อย หิน5เหรอ โอ้หินอยู่นู่นเลย ออกทางข้างโบสถ์ไปแล้ว
I'd rather be inside with the snow.
กัน หิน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 
We all know what that means.
เบอร์รี่หมดแล้วออกมา เอาเบอร์รี่มาเก็บใส่นี่ ล่าสัตว์ ไฟวูดทำอยู่ ตัดไม้ บ้านวิวสองหลัง เดี๋ยวเข้า ออกมาประท้วงเหรอ
That'll do me.
อาหารก็มีอะมาประท้วงกันทำไมอะไม่เข้าใจเลย คนไปยืนขายของแล้วนะเนี่ย มันคือทหารหรือเปล่าเนี่ย คือทหารที่บั๊กหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวขอลองเรียกหน่อยนะ ก็ไม่ใช่นี่นะ ไม่ใช่ทหารด้วยฮะ มาร์เก็ต ก็ไม่เดินไปซื้อของกันหรอกครับ ตาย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  มีข้าวใช่ไหม เอาออกจากนี่หน่อย สองคน ทำขนมปังหน่อย ดูซิว่าผมจะแก้บั๊กได้ไหม มันบั๊กหรืออะไรอ่ะ ทำไมคนมันออกมายืนนิ่งอย่างนี้เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นของในตลาดเนาะ แล้วของอันนี้คืออะไรอ่ะ ในคลังเหรอ
Gave the old ox a handful of month-old grain. He spat it in my face and tried to carve me a new nipple.
ติดขัดที่อาหาร
We all know what that means.
อ๋อ <laughs> เพื่อนๆดูดิ มันคืออะไรอ่ะ มัน
Gave the old ox a handful of month-old grain.
ยังไง บ้านมันเล็กไปเหรอหรือยัง ไง
He spat it in my face and tried to carve me a new nipple.
อ้าว พวกเจ้ามาชุมนุมอะไรกันตรง
Leather,
นี้เนี่ยฮะ
perfect for boots, belts, and, well, anything.
อ๋อ แล้วทำไมมันเดินเข้าแต่บ้านนี้อ่ะ บ้านนี้มีอะไรพิเศษเหรอเนี่ย อย่าบอกนะว่ายืนต่อคิวเข้าบ้านนี้บ้านเดียว มันเป็นสถานบริการอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ยืนต่อคิวกันเต็มเลย
Leather! Leather!
ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าบ้านหลังนี้ ก็บ้านปกติทั่วไป
Well, perhaps it was simply a bad bet. These things do happen from time to time.
บ้านเวล1 เองด้วย มายืนอออะไรกันบ้านนี้เนี่ย อาจจะมีเงื่อนงำอะไรสักอย่าง
Step right up and sample.
แฟกเหรอ นี่ทำแฟกทำเสื้อผ้าอยู่ ลงทำเสื้อผ้าอันไหนเนาะ อันนี้มันติดบั๊กไปเซ็งเป็ดเลย เอ้า อะไรอ่ะ เอ้า ทหารพวกนี้มาตอนไหนเนี่ย เออ ดีจะได้หายบั๊ก จะได้วิ่งหนีกันสักที <laughs> อ่ะ ไอ้ท่านหลอด สู้เท่าที่ไหวแล้วกัน
My liege. Sire, your orders. My liege. My lord. Your orders. Men! My liege. Sire! To battle! My liege. My liege. Sire! My lord. Kill them to battle! Your orders, men! My liege. Your orders! To battle!
อะไรนะ คนกระจายหมดเลย
My lord. Men! Fire! Destroy them!
ไปเลยด่วนๆ
Push forward! My liege! My lord! Rip their heads off! My liege! My lord, your orders? Fire!
My lord!
อ๋อนี่พวกโจรนี่แล้วมันมาตอนไหนเนี่ย
Battle! Fire! To battle! My liege! Die, bastard!
Gets rainy like this and the wife won't get out of bed. Says her head hurts. I tell her maybe even screaming all the time wouldn't hurt. Don't listen.
Your orders? Men!
There's the old ox.
ดูดิ ชาวบ้านแตกตื่น
Men!
ไปชาร์จมัน
Your orders!
โอ้โห
Orders! Your
ช้ำเลือดช้ำหนองอะไรเนี่ย หวังว่าชาวบ้านจะหายบั๊กนะ ไม่ใช่ว่าเข้ามายืนตัวค้างกันอีกอะ น่าจะเป็นอย่างนั้น คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเค ก็ไป เดี๋ยวก็เอาคนเอาไว้ ปัก มาอออะไรกันตรงนี้เนี่ย เนื้อมีเป็นร้อยเลยนะเนี่ย เราหยุดสั่งเข้ามาก่อนแล้วกัน ขนมปังอีก ข้าวมี อ๋อ ซ่อม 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 โอ้ ดีน้องวัวไม่ตาย รู้สึกว่ามีไฟไหม้แถวนี้ด้วยนี่ใช่ไหม นี่ไง คอกน้อง เรียบร้อย <laughs> เกมหลุดไปแล้วครับ โอเค วันนี้ผมว่าผมน่าจะติดบั๊กนะ ดีไม่ดีผมอาจจะได้เล่นใหม่นะฮะ เอ้ย ก็เป็นกำลังใจเอาใจช่วยผมหน่อยแล้วกันนะ ตายแล้วเจอแบบนี้ อย่างว่าเกมมันยัง Early Access อยู่เนาะ ก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้เขาพัฒนาต่อไปนะ ให้มันดีขึ้น โอเคฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย